ไม่มีเงินเลยสักบาทซื้อบ้านได้จริงเหรอคะ วันนี้ม่อนจะมาแชร์ไอเดียความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อคอนโดด้วยเงินเพียง0 บาทเท่านั้นค่ะ ใช้แค่เครดิตซื้อก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ และมีกำไรตั้งแต่วันโอนเลยนะคะ คุณสมบัติเป็นแบบไหนและจะต้องทำอย่างไร อันดับแรกเลย คุณจะต้องเป็นคนที่มีเครดิตดี ไม่เคยมีประวัติการชำระเลทล่าช้า หรือว่าค้างชำระนะคะ กรณีที่คุณเคยมีประวัติการชำระเลทล่าช้า หรือว่าค้างชำระ ถ้าอยากได้บ้านจริงๆ อันเนี้ยม่อนต้องขอดูเอกสารก่อนนะคะ ว่าสามารถช่วยดันเคสให้ได้ไหม เพราะว่าเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อของแต่ละแบงก์จะไม่เหมือนกันค่ะ 2. คุณจะต้องเป็นคนที่มีรายได้ประจำ มีงานประจำทำ และมีการเสียภาษีด้วยนะคะ กรณีที่เป็นพนักงานบริษัท คุณจะต้องมีอายุงานตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปค่ะ หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะต้องมีการจดทะเบียนการค้าพาณิชย์ หรือจดทะเบียนบริษัทตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ 3. ภาระที่คุณมีจะต้องไม่เกิน 3 เท่าของรายได้นะคะ กรณีที่มีภาระเกิน 3 เท่าของรายได้ คุณจำเป็นที่จะต้องมีกู้ร่วมนะคะ หรือถ้าไม่มีกู้ร่วมก็จำเป็นที่จะต้องปิดภาระบางส่วน หรืออาจจะต้องปิดภาระทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนและรายได้ที่ลูกค้าได้รับนะคะ เห็นไหมล่ะคะ คุณสมบัติง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหรือคอนโดได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยค่ะ แค่เครดิตดี ถือเอกสารมาเพียงชุดเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่จะต้องเป็นโครงการบ้านคอนโดที่ม่อนดูแลเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณมีภาระมากกว่า 3-5 เท่าของรายได้ และไม่มีคนกู้ร่วม แต่เครดิตคุณยังดีอยู่ อันเนี้ยถ้าอยากได้บ้านหรือคอนโดจริงๆ ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยค่ะ แวะมาปรึกษาม่อนก่อนได้นะคะ ยินดีช่วยดันเคสให้เต็มที่เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เรื่องบ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แค่ให้โอกาสเราได้ดูแลคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ